สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวิทยามูลวัน คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับต้นไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ ซึ่งเป็นบ้านของสัตว์ป่า เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า เป็นอาหารของสัตว์ป่า ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมีชื่อว่า ไทรซึ่งมีฉายาว่า นักบุญแห่งป่า นักฆ่าเลือดเย็นนะครับ ติดตามครับ ข้างหน้าเราได้ยินเสียงนกแก๊กนะครับ สามตัวนะครับ สามตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับ เราไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะบินหนีนะครับ ข้างหน้าของเรานี้ก็คือนกแก๊กนะครับ นกแก๊กนกแกงเป็นนกเงือก ชนิดหนึ่งนะครับ บริเวณแถวนี้จะมีลูกไทรนะครับ เมื่อกี้เราเห็นนกแก๊กอยู่บริเวณแถวนี้ครับ นกแก๊กกำลังบินผ่านเราไปหนึ่งตัวนะครับ นี่ก็คือต้นไทรนะครับ แต่กิ่งและยอดไม่มี ก็คงจะเจอลมพัดหักตกลงมา ที่เราเจอรอยกระทิงครับ อันนี้น่าจะเป็นรอยใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย สังเกตจาก เถาวัลย์เนี่ย นี่เป็นรอยกระทิงนะครับ เดินใหม่ๆเลย เราคงไม่ตามไปนะครับ ในป่าผืนนี้เนี่ยครับก็จะมีสัตว์ป่าใหญ่ๆมากมาย สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือรอยกระทิงนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้าของผมนั้นก็คือต้นไทรนะครับ
ผลไทรเริ่มสุกนะครับ สัตว์ป่าก็ต่างมารวมตัวกัน มากินผลไม้ กินลูกไทรเหล่านี้เนี่ยเป็นอาหารเป็นร้อยเป็นพัน พูดคุยกันประสานเสียงร้องระงม อยู่ในท่ามกลางผืนป่า อย่างโรงอาหารไทรแห่งนี้
สัตว์ป่าก็ต่างมารวมตัวกันนะครับ มากินผลไม้ กินลูกไทรเหล่านี้เนี่ยเป็นอาหาร นักฆ่าเลือดเย็นก็หมายถึงว่า ไทรเนี่ยไปรัดต้นไม้ต้นไหนแล้ว ต้นไม้ต้นนั้นต้องตาย ต้นไม้ที่ถูกอาศัยเนี่ยก็อยู่อย่างทรมาน เพราะว่าไทรจะรัดพันไปเรื่อยๆจนลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารไม่ได้ ในที่สุดก็ตาย ไทรเนี่ยก็ทิ้งรากตกลงมา แล้วก็ มาหาแร่ธาตุเพื่อนำไปใช้ในการเจริญเติบโตของไทรนะครับ จึงได้รับฉายาว่านักบุญแห่งป่า นักฆ่าเลือดเย็นนั่นเอง ธรรมชาติไม่เคยหยุดนิ่ง ธรรมชาติยังมีการทำงานอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าธรรมชาติหยุดนิ่งเมื่อไหร่นั้น ก็หมายถึงชีวิตของเราก็ต้องจบลงไปด้วย เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นเพียงตัวเล็กๆ แต่เราก็มีบทบาทสำคัญที่จะช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้ให้คงอยู่ยันลูกหลานของเราสืบไปนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับบันทึกรอยป่าก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ